ครับ วันนี้จะทำหมูใต้น้ำนะครับ ก็เอาหลายอย่าง อันนี้ หัวใจ มีหัวใจ มีไข่หลัง ก็มีตับ มีไส้ ซื้อหมูเศษเนื้อ ประเทศหมูใต้น้ำนะครับมื้อนี้ นี่นะพี่น้องเด้อ มา เฮาสิเฮ็ดหมูใต้น้ำครับ ก็เลยต้องหั่นก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หมูใต้น้ำนะครับ สูตรไผกับสูตรไผเด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็อยู่หม่องนี้ล่ะ
มีหม่องเดิมแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อติดเอ็นแหน่จักหน่อยนะครับ มันจะมีกระดูกแหน่จักหน่อย สิกรุบกรอบกรุบกรอบ จะมีหลายอย่างเด้อ หัวใจ อ่ะ มีหัวใจ
อ๋อ พี่หวานไม่กินเลย
อันนี้หยังบุนี่ ไข่หลัง ไข่หลัง แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็น
พี่หวานไม่ได้กินแล้ววันนี้
เอิ้นหยังบุนี่
ตับเหรอ
ตับบ่ เฮ้ย จั่งใด บ่แม่นตับดอก
ไอ้หัวใจมัน
เออ หัวใจเนาะ นี่
ตับ
พี่หวาน
ตับ นี่
แบบมาเครื่องในมาเบิดนะครับพี่น้องนะ มีปอดพร้อมเด้
เรียบร้อย
นะ นี่
ติดตามไง อ๋อ พี่หวานเขามาบรรยากาศ เขาไม่ได้มานอน
แล้วก็มีปอดเด้อ ปอดมันสิแซ่บเด้ ปกติปอดนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดต้มเลือดหมูนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิเฮ็ด
มานอนบ้าน
ปอดออกมายกชุดเลย นี่
ปาด
นี่
ใส่กระสือวะเนี่ย
เออ
ใส่กระสือแล้ว
นี่ ยกชุดเลย
แลบลิ้นแล้ววันนี้
25 บาทเนี่ย
ปาด
นี่ 25 บาท
ปาดพี่หวาน
บ่ยากเลย
พี่หวานก็ถือ พี่หวานขาดไส้มันพี่หวาน
ตัดหัวแล้ว
เดี๋ยวนี่แล้วเฮาก็สิหมักนะครับ นะครับพี่น้อง เออ วันนี้มีทีมงาน ทีมงานหลาย ทีมงานหลาย เออ ทีมงาน
โอ้ พี่
ทีมงาน
ร้อยเอ็ดครับผม
ทีมงานเฮ็ดครัวนะครับ หลาย
โปรโมทด้วยเป็นไง
เออ ทีมงาน ทีมงานครับพี่น้อง
พี่หวานหยุดพูด
เมนูนะครับ พริกไทย พริกไทย กระเทียม
ได้ ได้ เอาหวาน
กระเทียมกับพริกแห้ง แล้วก็กระเทียมใส่ทำมันพอนะ พริกแห้งแล้วก็พริกไทย
ได้ไหม
นี่ครับ นี่คือเครื่องที่ใส่ไอ้หมูใต้น้ำนะครับพี่น้อง นี่เขาสิใส่หั่นหอมหั่นกะเพราเรียบร้อย แล้วก็มีใบมะกรูดนำ นี่คือสูตรนะ สูตรไผสูตรมัน แซ่บไหม แซ่บไผแซ่บมันเด้อพี่น้องเนี่ย
ไปเสริม
มือตำครับ มือตำ นี่ มือตำสุดยอดครับ มือตำ <laughs> เฮ้ย
ใส่ตำ พี่หวานตำเหรอ พี่หวานตำเหรอ
เดี๋ยวเฮาสิมา นี่หลังจากหั่นแล้วสิเป็นจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย เป็นไง อะหยะหลายคักนี่ <laughs> หมูใต้น้ำ มีทั้งปอด ทั้งเนื้อ ทั้งตับ โอ้ เอาลองเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บ อ่ะ เฮาสิมาผสมนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ เทเลย เทเลย เอาทัพพีตักใส่ก็ได้ หม้อเฮา หม้อสำหรับทำหมูใต้น้ำนะครับพี่น้อง นี่ หลายปานใด โอ้ย เทเบิดโลด เบิ่งแล้วมันได้อยู่ดอกนะ นำมันโลด
มันหนัก มันยกบ่ขึ้น
สารพัดเครื่องครับ สารพัดเครื่อง นี่สารพัดเครื่องครับพี่น้อง เอาใส่อีก เทเลย เทเลย อ้าว เป็นจั่งใด บาดอะลักอะยะ เอานี่ใส่บาดนี้
ครับ
เอาเครื่องใส่ครับ ทัพพีตักเครื่องใส่ ใส่เบิดเลยครับ เทเลย นี่ สามเกลอเด้อครับ มีพริก มีกระเทียม มีตะไคร้ นี่ แมงอะยะบาด เอา นำคักๆโลดครับ บ่มีพริกโดดเนาะ คันมีพริกโดดใส่ไว้ หลังจากนั้นก็พริกไทยครับ พริกไทย พริกไทยเขียว ซอสครับ ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสใส่เบิดเลยครับ นี่ ตีตูดลงมาโลด ซอสปรุงรส ผงชูรสแน่เนาะ ผงปรุงรส กินหลาย หัวล้านก็กินไปโลด เอ้า ผงนัวครับ ผงนัว
หมูหลายนะครับ
ใส่หลายแน่ เพราะหมูมันหลาย ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว อ้าว จัดไป หลายอยู่ เพราะหมูมันหลายครับ เออ ซีอิ๊วขาว โอเค ซอสฝาเขียวครับ ซอสฝาเขียวมันออกเค็มจักหน่อยก็ใส่หน่อยหนึ่งครับ นี่ อ้าว ทีนี้ซีอิ๊วดำสร้างสีสันนะ ซีอิ๊วมันได้ สีมันสิเป็นตาแซ่บนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อยเนาะ สร้างสีสัน โอเคครับ คน บาดนี้คน มาเฮาสิเอาไปตั้งนะครับ นี่เป็นได้ เว้ย เครื่องหลายคักพี่น้อง ของแท้ ของแท้ นี่ สามสูตรนะครับ <laughs> ของแซ่บอยู่หม่องนี้ แล้วเฮาจะไปเฮ็ดนะครับ วิธีการตั้งหม้อสู่เบิ่งนะพี่น้องครับ ดับกลิ่นด้วยตะไคร้ เอาทัพพีออก เอายัดลง เว้ย ตะไคร้ลงไปอีก มันสมุนไพรคักๆ ครับ <laughs> หมูใต้น้ำสมุนไพรครับพี่น้อง นี่ละ นี่ครับ ตั้งเตาถ่านพี่น้อง อันนี้ปิดไป
น้ำ
กดลงอ่ะ
น้ำ
กดน้ำ เอาตักน้ำมาใส่บาดนี้ นี่คือสูตรนะครับ ตักน้ำให้เต็มนะครับ ใส่น้ำแข็งก็ฮ่งดีครับ หมูใต้น้ำ สูตรไผสูตรมัน เฮาสิเฮ็ดประมาณสัก หมูหลาย เฮาเฮ็ดประมาณสักสี่น้ำนะครับ สี่น้ำก็คล้ายๆ ว่าเฮาตักออก พอน้ำร้อนฟดบกๆ เฮาก็สิตักออก ตักออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำใส่ ยิ่งใส่น้ำแข็งก็ยิ่งดีนะครับ เอาเต็มๆ เลย เฮาสิตักออก เฮาจะเอาทิชชู่นะครับ อัดรูฟิวข้างๆ มัน อันนี้เอานี่ลง เอานี่ลงอีกแน่นี่ มันคือจั่งขึ้นมา ยก นี่ ไอ้ละ ไอ้กดนี่ กดนี่ อย่าให้มันมีรูฟิว เอา ยก ยก ยกขึ้นอีก เอา กดลงแฮงมัน โอเค อัดรูฟิวเลยพี่น้อง ใส่ทิชชู่นะครับ บ่ให้ฟิว ถ้ามันฟิวมันสิไหม้นะครับ มันเป็นการควบแน่น แต่น้ำของเทิงเฮาสิอาศัยเฮาตักออกเอา เวลามันได้ที่ น้ำมันเดือด เฮาสิอัดรูฟิวขึ้น <coughs> ใส่ทิชชู่ชุบน้ำแหน่หน่อย อัดให้มันบ่ให้มีฟิวขึ้นมา บ่ให้ควันออกมาเลย นี่ครับ สูตรของหมูใต้น้ำ สูตรเดียวกันกับไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอยากกินหมู บ่อยากกินไก่นะ เนี่ย อัดไป เอาทางพี้นำแหน่ เบิดนะ ใส่ไฟแฮงพร้อมเด้อพี่น้อง ถ่านแฮงกำลังแฮงนี่ คราวเดียวเด้อนี่
มันยังไม่ร้อนไม่หนาวเลย
โอเค ผ่าน ผ่าน
พอแล้วนะ
พอแล้ว เอามานี่มาลง เอาตะไคร้ออก เอานะครับ พี่น้องครับ เอากะเพรามา เอาตะไคร้ เอาทัพพีมา เอาตะไคร้ออก
แต่หยิบมาหน่อยเร็ว
ถ้ามากกว่านี้ก็นี่ อันนี้สามน้ำ สามน้ำนะพี่น้อง สามน้ำ
หอมเลย
นี่ เอาหยิบตะไคร้ออกได้ อันนี้ นี่ขีบมา เอาตะไคร้ออกก่อนนะครับ พี่น้อง เอาตะไคร้ออกก่อนบาด เอามา เอาผักมาลงบาดนี้ ลงด้วยกะเพรานะครับ กะเพรากับใบมะกรูด เอาทัพพีมา คนบาดนี้ ทัพพียาวมา นี่ คนเลยครับ เอาพริกโดดมา พริกโดด โน่นอยู่เขียงนั่น พริกโดดมาด้วย นี่ ยังไง เอาพริกโดดลงไป เอาน้ำปลาลงหน่อย น้ำปลาลืมใส่ตอนที่ปรุง เอา ไม่ต้องเด็ด ใส่ไปเลย
น้ำปลาอยู่ไหน
เออ อ้าว พี่น้อง เป็นไง อ่ะ น้ำปลา เอาฝามาปิดบาดนี้ เอาฝาหม้อมาปิดเด้อ ครับ ฝามาปิดนะครับพี่น้อง อุ้ย เป็นยังไงอะ เท เท
โอ้ย ครับผม ทำไมครับ
โอ๊ย
นี่ละ หมูใต้น้ำครับ โอ้ย น้ำหลายพี่น้อง เอานี่ล่องขึ้น ล่องขึ้น
ใต้น้ำ
นี่เป็นยังไง นี่สุดยอด มืออาญะครับ อาญะ <laughs> ของแซ่บเฮียพร้อมนี่ เดี๋ยวมากินกันนะครับผม หมูใต้น้ำสูตรเด็ด
โทรศัพท์ใคร ปุ้ย